สวัสดีครับผม LOEB TV นะครับ เราจะมาเล่น X-Shot เฮ้ย ไม่ใช่ gta นะครับ เอาไอชิบหาย ลงกดงั้น ครับ น่าจะเซฟเก่ามานะ จะเล่นยังไงเนี่ย เอาไหม เอานี้ นั่นแหละครับ ก็ไม่สนใจว่าเงินเงินเงินเอามาไง โคตรอภิมหาจังไรเลยสัส เราเราจะมาทำภารกิจ gta กันนะครับ เดี๋ยวกูจะทำเป็นช่องทำภารกิจแต่อันนี้กูไม่เก่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวงั้น เดี๋ยวตัดคลิปก่อนคือผมมีเรื่องเรื่องนึงจะมาบอกครับ X-Shot อาจจะไม่ได้แคสแล้วนะครับ เพราะเพราะ X-Shot มันโหลดไม่ได้ เชื่อผม ผมเจอแต่โปร เจอแต่โปรเจอแต่โปรนั่นไอ้สัส เออนั่นแหละ เจอแต่โปรแล้วก็ <coughs> คนดูจะบอกมึงจะตาย เชี่ย ครับ อืม ใครไม่ต้องสนใจการขับของผมนะครับ ผมก็ขับอย่างนี้นะครับ แต่ในชีวิตจริงไม่จังไรตำเสาไฟแบบไม่เกินครับ ตำรถด้วยครับ อืม ไม่รู้จะผ่านหรือไม่ภารกิจนี้ อืมเต็ม เดี๋ยวแป๊บนึงแต่งรถก่อน อืมไม่ต้องแต่งหรอก รถพังแล้ว เดินมารถพังอ่ะ ก็ เสียงอาจจะร่อนร้อนไปนิดนึงครับ เพราะ ไม่ได้แคสนาน What the fuck เอานี้แล้วกัน อืม นี่คือการโกงเงินแบบเชี่ยๆเลยกู <laughs> ช่วงนี้อาจจะเงียบนะครับ <coughs> ไม่รู้ปัญหาอะไรไอ้ทั้งวันเลย เดี๋ยวตัดคลิปก่อน ไม่ต้องตัดละกูขี้เกียจกด ไหนตัดคูณสิบไปเลย มาแล้ว เราจะไม่หัวร้อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเลขอัดก่อนนะครับ เลขนี้มันไม่มงคลครับผมกดไปก็ชิบหายไววอดนะเดี๋ยวมันหยุดอัดรัวๆมากลับมาต่อครับ <laughs> ตลกมาก เดี๋ยวตัดคลิปก่อน <coughs> ทุย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีปัญหา หายแล้วเลือดกูจะหมด เราจะไม่เล่นสูตรอมตะเพราะมันกูเกินไปนะครับ น่าจะ ผมตายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าชิบหายแล้ว รถกู รถกูจบภารกิจ รถกูรถกู รถกู รถกู รถกูชิบหาย มึงเล่นมึงเล่นยิงยับเลย เล่นยิงยับเลย เออเอานี้ แค่ต่อยก็ปล้นร้านได้ เดี๋ยว รัดก่อนเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้าน ซี เจ ในที่สุดก็ถึงบ้าน ซี เจ แล้วกูจะทำอะไรวะ ไปตรงนู้นดีกว่าทำภารกิจอยู่นู่น ตอนผมไม่ได้ทำภารกิจตั้งแต่ตอนแรกนะครับนี่คือ part แรกครับ แต่รับภารภารกิจมา รับมา คิดซะว่าเป็น รับภารกิจมา เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อน สวัสดีครับ มาต่อ <coughs> มันทำงานด้วยกันครับ ไอ้นี่ มันคือ จอร์จซีนานะครับ อืมเนื้อเรื่องก็ ประมาณนี้ มันกำลังคุยเรื่อง เรื่องอะไรดีวะ เรื่องนั่งกับรถกระบะไม่ได้นะครับ เอ้ยทำไมมัน นั่งหลังกระบะไม่ได้วะเอ้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยแม่งโอ้ยไม่รู้เหมือนกันเว้ยโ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 ยรัดเถอะ มึงให้กูไปไหน แล้วรถกูก็หาย อือเดี๋ยวตัดคลิปก่อน มาถึงแล้วครับ <coughs> มันก็ เป็นดีเจโยโยโยที่อยู่ด้านในนะครับ เราก็ต้อง ทำอะไรไม่รู้นะครับ <coughs> ไปคุยกับมันเหรอ <coughs> มาไปดัดเสียงกัน สวัสดี กูเป็นดีเจใช่ไหม ใช่ไหม บอกกูมา อืม ไม่เป็นเหรอ หรืออะไร เดี๋ยวเอาใหม่ ไอ้ชิบหายไม่รู้ว่าจะเลิกอัดหรือเปล่านะ เออโอ้ยเอ็นอยู่ <coughs> มันเริ่มจะมีเหลืองแล้ว ได้แล้ว Too easy ไป เดี๋ยว เอารถดีเจมา วิธีการสะดอกกรล็อก อือหือ ไปไม่ได้ด้วยพังแม่งเลยพังเครื่องเสียง <coughs> ลำดับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะแก้ นะครับยิงได้แล้ว <laughs> ไปทำภารกิจอื่นกันเถอะ มันจะอ่อนมานานแล้ว <coughs> มันไม่เป็นเลยให้เราเรามันไม่ให้เราเป็นดีเจหรืออะไรสักอย่าง มันให้เรามาเป็นดีเจอะไรสักอย่างนะ อืมอะไรสักอย่างนี่แต่โอ้โห ไปเดี๋ยวเรา ลัดไปหาทำภารกิจเล่นก่อน ในเมื่อไม่มีภารกิจทำเดี๋ยวเราขี่รถจนจนแม่งเวลาหมดดีกว่า เราจะขี่รถจนแม่งเวลาหมดนะ ก็ X-Shot มันเพิ่งจะมาพูดเลยเนี่ยน่าจะพูดไปแล้วนะ X-Shot น่าจะไม่ได้เล่นนะครับเพราะโหลดไม่ได้ ขับสวนเลนอีกแล้วจังไรอีกแล้ว จังไรแมน จังไรแมนจังไรแมน <laughs> เอาลอยเอา ชิบหาย รถกู มาเราจะกลับ เราจะขับสวนเลนจะกลับสวนเลน ทางด่วนทางด่วน โอ้ย ไม่รอด ดูดูดูตาเสียบคมเอ้ย อืมตาเสียบคนตายหาเลย มีมีเรื่องนะมีเรื่องนะ ตำรวจมีเรื่อง ไม่มีใคร โอ้ย มันขับเร็วกันจังวะ ไม่ขึ้น โอ้โหแมปหลุดไม่ทันเห็นที่ ขับซะแมปหลุดไม่ทันเลย เดี๋ยวกูเอาคันมาเนี่ยจะเกิดที่อะไรขึ้น เดี๋ยวขับไปเอาคันแรงก่อน น่าจะอยู่แถวบ้านกู บ้านซีพี เดี๋ยวมันบั๊กนะ ได้ อุ้ยเออยังไง ไม่ต้องยิงละ ถ้าแบบเนี้ย ขับเลยขับเลยเกือบขับเลย ไม่มีภารกิจทำ เอื้อ ไม่มีว่ะ กูเอาไปเผาทิ้งเลย อย่าเป็นเหมือนนักข่าวเอาไปเผาทิ้งนะ gta อย่าเอารถไปเผาทิ้งเลยเอากระบะเอาหลังกระบะไปเผาทิ้ง เอาเป็นปืนนี้ดีกว่า นี่มี แบบคู่ด้วย เราใส่อันติเปิด โอ้ย ตายไม่ตาย รอดด้วย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ อาจจะมีเสียงรถ ก็ได้ ก็เป็นได้นะครับอุ้ยมันริวจิตสัมผัสเลยสัตว์ มา เราไปกันเถอะ กูรีบกูรีบจะรีบไปไหนเท่าไหร่ขับนี้ทำไม แมปจะโหลดทันไหมมาดูกันกูว่าแมปโหลดทันอยู่ โอ้โหย แก ทางเข้าอยู่เชิง โอ้โหมีรถลงด้วย อาจจะมีใครตีกันตายแถวนี้เลย เราไปหาเมือง ทางยาวไม่ขี่โคตรเร็ว เร็วสุดละ อุ้ย เร็วสุดเร็วสุดเมื่อกี้นี่เร็ว <coughs> เร็วสุดแล้วนะครับ กูไม่มีอะไรทำนะครับขี่รถเล่น คนที่ดูก็บอกมันจะอ่อนหรือเปล่าเนี่ย แม่งไม่ทำภารกิจ มาขี่รถเล่น นี่มัน อี พี ความ ล้มเหลว เราจะตามหารถอีกคันหนึ่งครับ ตามหา ก่อนที่จะตามหานะครับเคลียร์นี่ก็ได้ ไม่ต้องเคลียร์แล้ว เดี๋ยวเราจะตามหาคันแรงๆที่มันสามล้อหรือ สามล้อไม่ใช่คันนี้ คันแรงกว่าคันนี้คันที่ผมกำลังขี่ ตามหานี่ไง เจอแล้วนี่ นี่ได้แล้ว กูได้คันแรงแล้วแอนนี่ เสียง อืมกำลังแรงกำลังแรงตอนนี้อืม อืมเห็นไหมแรงมาก อืม ปั๊มน้ำมันเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆนี่ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวเราจะทดสอบว่า รถคันนี้สามารถ พังปั๊มน้ำมันได้ไหม เออ ก็นั่นแหละ อ๋อก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ อืมไม่มีหาเลยครับ